สวัสดีนะคะ กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ Start again นะคะ เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยการปฏิบัติธรรมในรูปแบบ 1 ชั่วโมง เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แล้วก็อาจาริยบูชา ขอน้อมกราบครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกและทางธรรมทุกท่านด้วยความเคารพอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีๆ อีกหนึ่งวันนะคะ วันเสาร์ที่ 7 เดือนกันยายน 2567 นะคะ ก็จะขออนุญาตเป็นสะพานบุญอีกครั้งนะคะ สำหรับงานอาจาริยบูชาที่ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานเนตรธรรมคลอง 10 หนองเสือ ปทุมธานี ที่จะจัดวันที่ 29 กันยายน 2567 นี้นะคะ ก็เชิญชวนให้ปฏิบัติบูชา แล้วก็ท่านใดที่ต้องการร่วมบุญ <coughs> ถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์นะคะ ก็สามารถร่วมบุญได้ที่เลขที่บัญชีของมูลนิธิที่วางไว้ตรงนี้เลยนะคะ ส่วน <coughs> อีกงานหนึ่งก็คือการปรับปรุงศูนย์ของเนตรธรรมนะคะ ก็ตอนนี้ก็ทำไปได้ เขาเรียกว่าอะไร หลังคาเนี่ยครบหมดแล้วนะคะ เหลือแค่ฐานรากที่เป็นสนิมที่ยังทำไม่ได้ เนื่องจากมีน้ำท่วมขังอยู่นะคะ ก็รอน้ำลดก่อน ตอนนี้ก็ <coughs> จะเรียกว่าอะไรอะ จ่ายเงินช่างไปเกือบหมดแล้ว <laughs> ซึ่งทาง <coughs> มูลนิธิก็ยังขออนุญาตเป็นสะพานบุญนะคะ ในการรับปัจจัยในการร่วมปรับปรุงศูนย์ครั้งนี้อีกค่ะ ยังขาดอยู่อีกนะคะ แล้วก็อีกงานหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลย 1 ปีมีครั้งเดียวก็คือ 26 ตุลาคม 2567 นะคะ ก็เป็นกฐินสามัคคีนะคะ ก็เชิญชวนทุกท่านอีกครั้งนะคะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมบุญมาแล้วด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านได้พบความสุขที่แท้จริง ความสงบที่แท้จริง และมิตรไมตรีที่แท้จริงนะคะ นะคะ รักนะคะทุกคน